สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพี่จุ๊บจะพาไปเที่ยว ตลาดน้ำสามพันนามหัวหินประจวบนะคะ อันนี้ ตลาดน้ำสามพันนามนะคะ ห่างจากตัวเมืองหัวหิน ประมาณ 5 ถึง 7 กิโลประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ไกลมากนะคะ ที่พี่จุ๊บมานะคะ เป็นวันธรรมดานะคะ ก็จะเงียบนิดนึงนะคะ บรรยากาศคือดีงามมากนะคะทุกคน กว้างขวางนะคะ ถ้าทุกคนอยากนั่งรถไฟ เล็กๆนะคะ ก็มี แต่ว่าพี่จุ๊บไม่ได้นั่งรถไฟเนาะ ก็คืออยากจะเดินดูรอบๆนะคะ เดินดูถ่ายรูปถ่ายวิดีโอบ้างนะคะ แล้วก็ดูร้านค้า ร้านขายอาหาร ร้านของฝาก ต่างๆนะคะ มีเยอะมากนะคะ แต่ว่าวันธรรมดาจะเงียบนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะมีโซนน้ำนะคะ พวกสมูทตี้หรือน้ำปั่นอะไรอย่างนี้จะขายดีสำหรับต่างชาตินะคะ ฝรั่งจะชอบ ก็ ในตลาดน้ำสามพันนามนะคะ ก็ พวกของกินนะคะ อาหารของฝาก มีหลากหลายมากนะคะทุกคน แล้วก็มีมุมถ่ายรูป ที่หลายคนอยากใส่ชุดไทยถ่ายรูปก็มีนะคะ ทุกคนมีให้เช่าชุดไทยนะคะ แล้วก็ ถ่ายรูปจะออกมาถ่ายด้านนอกนี้ หรือว่าถ่ายสตูดิโอในร้านก็มีนะคะ ดูวันนี้นะคะ ท้องฟ้าสวยมากนะคะ จะเป็นสีฟ้าสวยมาก พี่จุ๊บเดินอ้อมตั้งแต่จุดแรกนะคะ วนรอบเลยนะคะ แวะทาน ขนมจีน เป็นเซตเนาะ เขาขายเป็นเซตเซตละ 80 บาท ก็คือมีน้ำยา 3 อย่างเลย มีน้ำพริก มีน้ำยาป่า แล้วก็น้ำยากะทิเนาะ เขาจัดให้มาเป็นเซต แล้วก็ มีผัก มีไข่ต้มด้วยนะคะ อร่อยนะคะ ค่าเข้านะคะ ตอนคุณเข้ามาเขาจะเก็บ ค่าเข้า 40 บาทนะคะ แล้วแลกเพื่อแลกเป็นเงิน พุดด้วงเหรอ ที่มันเป็นก้อนๆเหมือนเงินสมัยโบราณนะคะ เป็นเงินพุดด้วงเนาะ แล้วก็ 40 บาทเนี่ย คุณสามารถเอาไปแลกซื้อน้ำได้อาหารได้นะคะ อย่างพี่จุ๊บไปทานขนมจีนเนาะ พี่จุ๊บก็ จ่ายเพิ่ม 40 บาท ก็ 40 บาทก็คือจะเป็นเงินพุดด้วงที่เอาไปแลกนะคะ บรรยากาศคือดีงามนะคะ แล้วก็ซื้อน้ำเปล่าทานเนาะ แต่ว่า วันนี้เป็นธรรมดานะคะร้านค้าร้านขายของ จะเปิดค่อนข้างน้อยนะคะทุกคนแต่ว่า มีเปิดนะคะวันธรรมดา ถ้าสมมติเพื่อนๆนะจะมานะคะก็ มีอาหารทานมีน้ำดื่ม มีนั่งเรือนะคะมีนั่งเรืออาจจะจ่ายตังค์เพิ่มไม่แน่ใจกี่บาท นั่งรถไฟฟรีอยู่แล้วรวมมันอยู่ใน ค่าเข้ามานะคะมีนั่งรถไฟ ก็บรรยากาศดีนะคะทุกคนสวยงาม จริงๆแล้วตลาดนัดสามพันงาม ดั้งเดิมเขาอยู่ติดถนน ถนนด้านถนนใหญ่เนาะแต่ว่า อันเนี้ยเขาเปลี่ยน ย้ายเข้ามาอยู่ในซอยนิดนึงนะคะแต่ว่า ก็ไม่ได้ไกลนะคะไม่ได้ไกลมาก กว้างกว่ากว้างขวางกว่าแล้วก็ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะทุกคนมินิมอลมินิใจนะคะสวยงามนะคะ แล้วก็มีถ้าคุณอยากเลี้ยงปลานะคะเขาก็จะมีอาหารปลาวางขายรอบเลยนะคะแล้วก็คุณสามารถซื้อแล้วก็ให้อาหารปลาได้เลยนะคะขวดละ20 บาทเนาะ แล้วมันก็จะมีปลายักษ์แต่ว่าไม่ได้ให้อาหารปลายักษ์ก็เลยไม่ได้เห็นหน้าตาว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะแต่ว่าที่ให้ปลาอาหารปลากับน้องที่มาด้วยกันน่ะจะเป็นปลาตะเพียนเนาะเยอะมากเหมือนกันนะคะ อ๋อนี่ค่ะมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะก็หลักๆเลยของ หัวหินเนาะก็จะเน้น ส่วนมากเขาจะเน้นเป็นสีแดงเลยนะคะทุกคน วันธรรมดาเงียบมากเห็นพ่อค้าแม่ค้าไหมคะนั่งเหงา นั่งเหงาเลยแหละเนาะ ก็คนมาเดินก็ ส่วนมากจะเป็นต่างชาตินะคะเป็นฝรั่ง ใช่เป็นฝรั่งคนไทยก็มีนะคะทุกคนก็มีนะคะ แต่ว่าของพวกเสื้อผ้าของฝาก ก็ราคาไม่แพงนะคะทุกคนไม่ได้แพงมากนะคะ จับต้องได้นะคะทุกคนไม่ได้แพงนะคะ ก็จะมีมุมหลายมุมเลย มุมกว้างๆอ่ะพี่จุ๊บชอบนะมัน สวย เขาจะจัด สร้างเนาะ เป็นทรง หลังคาสีเดียวกัน แมทกันหมดเลยนะคะแล้วก็ ทุกสถานที่เนาะ หันหน้าชนกันเนาะ แล้วคุณเดินไปรอบๆคุณสามารถที่จะ มอง รอบๆหันซ้ายหันขวามันก็มองรอบได้เลยนะทุกคน นี่เขามีเครื่องตี ให้ออกซิเจนน้ำเนาะให้ออกซิเจนน้ำนะคะ บรรยากาศ โซนนี้ไม่ร้อนนะคะทุกคน ลมที่พัดมาจากแม่น้ำอ่ะ จะเย็นตอนนี้ลมเย็นดีนะคะทุกคน แล้วก็พี่ซุปได้มาพากย์เสียงแยกเพราะว่า เขาจะเปิดเพลงของ ตลาดนัดสามพันนามเขาเปิดเพลงตลอดเวลาพี่จุ๊บว่ามันจะติดลิขสิทธิ์เนาะก็เลยต้องมาอัดเสียงใหม่อันนี้ค่ะร้าน ชุดไทยเนาะให้เช่าชุดไทยถ่ายรูปได้นะคะมุมนี้ชุดไทยเนาะ แล้วก็ลองมุมกว้างเห็นไหมคะทุกคนดูมุมกว้าง ท้องฟ้าวันนี้สีสวยมากนะคะทุกคน นี่ค่ะ มองเห็นท้องฟ้าสวยมากนะคะทุกคน จะมีร้านของฝาก ดูอันนี้นะคะทุกคน มันเหมือนที่เวียดนามเลยนะ มันเหมือนเรืออะไรอะที่มันโคลงเคลงโคลงเคลงเนาะ เหมือนที่เวียดนามเลยนะคะทุกคน ก็อันนี้วนมาครบรอบดีนะคะ ก็ถ้าใครมาหัวหินก็แนะนำมาเที่ยวที่ตลาดน้ำสามพันนามกันได้ นะคะทุกคนนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณFC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ